<laughs> สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะวันนี้เรามาดูคลิป random กันดีกว่านะคะ หัวข้อวันนี้คือเหล่าเทพเทวดาต่างพูดถึงคุณอย่างไรนะคะ <laughs> คุณอย่ามองว่าเทพเทวดาเขาพูดไม่เป็นนะ พูดอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะเหล่าเทพเทวดาต่างมองคุณและพูดถึงคุณอย่างไรนะคะ ถ้าคุณ นั่งฌาน จนกระทั่งมีหูทิพย์เหมือนกับแม่หมอแบบเนี้ยเวลาเหล่าเทพเทวดาเขาคุยกันคุณก็จะได้ยินนรกเขาคุยกันคุณก็จะได้ยินแหละเขาคุยอะไรกันบ้าง บางทีนั่งนิ่งๆเงียบๆนะ คนคิดอะไรพูดอะไรเนี่ยเทพเขาก็คุยกันนะ ทำไมคนนี้เขาถึงเป็นอย่างนั้นทำไมคนนู้นเขาถึงเป็นอย่างนี้เขาจะคุยกันนั่นแหละค่ะเวลาแม่หมอได้ยินแม่หมอก็ฟังไป นะเรามาดูดีกว่าว่าแล้วเหล่าเทพเทวดาเนี่ยเขามองและเขาพูดถึงคุณอย่างไรนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะมา เหล่าเทพเทวดาเขามองคุณยังไง เขาคิดยังไงกับคุณ เขามองว่าคุณเป็นลูกหลานที่แบบน่ารักอ่ะเขามองว่าคุณเป็นเด็กขยัน คุณเป็นเด็กน้อยที่เก่งคุณเป็นเด็กน้อยที่ขยันมากอ่ะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบสู้ชีวิตตั้งแต่เด็กๆป่ะเป็นคนอดออมขยันหาเงินหาทองเป็นคนที่มีความฉลาดในตัวเอง พูดง่ายๆว่าเป็นเด็กดีอ่ะเขามองว่าคุณเป็นเด็กดีเป็นเด็กที่น่ารักสำหรับเขานะ ก็ไม่แปลกนะถ้าเทพเทวดาจะมองว่าคุณเป็นเด็กน้อยเนาะเพราะ เขาก็เป็นเทพบางองค์ก็เป็นเทพระดับใหญ่นะเขาก็มองคุณว่าเป็นเด็กน้อยก็ถูกแล้วแหละจะให้มองว่าคุณเป็นปู่ย่าตายายก็คงจะไม่ใช่เนอะเนี่ยแหละค่ะเขาค่อนข้างจะชอบคุณมากเลยนะรักและเอ็นดูคุณนะคะ ชอบความบางทีอาจจะชอบความมีสติปัญญาชอบความฉะฉานชอบความแบบมีไหวพริบอ่ะ เอาตัวเองรอดได้ในสังคมอะค่ะ มองความขยันถ้าคุณเป็นวัยเรียนเขาก็อาจจะมองว่าคุณเป็นเด็กดีขยันเรียนเป็นเด็กดีของพ่อของแม่รู้จักอดออมรู้จักทำมาหากินเนี่ย เวลาที่คุณทำอะไรเนี่ยเทพประจำตัวคุณเขาเห็นนะคะอย่าไปคิดว่าฉันอยู่คนเดียวไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเฮ้ย จะเบื้องบนหรือเบื้องล่างเขาเห็นหมดเลยค่ะ คุณนั่นแหละค่ะไม่ได้เห็นเขาและไม่ได้ยินเขาแต่เขาเห็นและได้ยินคุณแม้แต่คุณคิดในใจเนี่ยเขาก็รู้เนี่ยสิ่งที่คุณคิดเขารู้สึกว่ามันมีความคิดที่ประเสริฐดีนะคุณเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักถ้าคุณเป็นวัยกลางคนคนทำงานเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ขยันทำงานมากๆเลย ถ้าคุณเป็นเด็กเด็กเรียนขยันตั้งเรียนเขาก็มองว่าวันข้างหน้าน่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้แบบระดับเกียรตินิยมเลยแหละแต่เขาอาจจะบอกคุณไม่ได้นะหนูน้อยหนูน้อยวันข้างหน้าหนูจะเรียนเก่งได้ระดับเกียรตินิยมนะเขาอาจจะบอกคุณไม่ได้แต่เนี่ยเขาก็สื่อมาบอกคุณไง ว่าการเรียนการอะไรนะถ้าคุณมุมานะคุณจะประสบความสำเร็จนะถ้าคุณเป็นวัยกลางคนเป็นคนทำงานเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณน่ะ การทำมาหากินของคุณน่ะทำไปเรื่อยๆนะยังไงคุณก็จะยังมีเงินหมุนเข้ามาได้ไม่ว่าจะเงินเล็กเงินน้อยหรือเงินขนาดไหนยังไงคุณก็จะมีเหมือนกับมีกินมีใช้แหละค่ะไม่ลำบากขัดสน ถ้าคุณเป็นคนเฒ่าคนแก่ เทพเทวดาเขาก็จะมองคุณว่าเอ้ยคุณไม่ต้องกังวลนะคุณน่ะมีบุตรหลานที่เป็นอภิชาติบุตร วันข้างหน้าบุตรหลานคุณเนี่ยเขาก็จะดูแลคุณ เขาไม่ได้ทอดทิ้งคุณนะคะบางคนอาจจะคิดมากว่าเฮ้ยฉันแก่ไปเนี่ยลูกหลานจะมาดูแลหรือเปล่าล่ะ คือยุคสมัยเนี้ยคุณต่อให้บุตรเป็นอภิชาติบุตรนะ วันข้างหน้าเนี่ยเขาก็ต้องแต่งงานมีครอบครัวไปอยู่กับสามีอยู่กับภรรยาอยู่ประเทศนู้นอยู่ประเทศนี้ ถูกปะเขาจะมาหาคุณตอนคุณแก่แล้วแหละ แม่บอกว่าแทบจะทุกครอบครัวก็เป็นแบบนี้แหละค่ะจะกลับมาอยู่กับพ่อแม่ตอนพ่อแม่แก่แล้วทั้งนั้นแหละ ตอนวัยหนุ่มวัยสาวเขาก็ไปมีชีวิตครอบครัวของเขาถูกไหมคะดังนั้นองค์เขาก็จะบอกเอ้ยอย่าไปคิดอะไรมากนะคะยังไงยังไงนะบุตรหลานคุณเนี่ยเขาจะกลับมาดูแลคุณนั่นแหละค่ะ วันนี้พระแม่กวนอิมเนี่ยที่แม่หมอบอกว่าพระแม่กวนอิมไปนอนพัก2วันนะตอนนี้กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะและพระแม่กวนอิมก็เป็นผู้อ่านไพ่คลิป Random นี้นะคะ พระแม่กวนอิมเนี่ยเมตตาคุณนะ เมตตาคุณ10ถ้วยเห็นป่ะเขาบอกว่า แน่คุณอาจจะมีครอบครัวที่อยู่เย็นเป็นสุข คุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่นไม่ว่าวันนี้คุณจะมีครอบครัวแบบไหนก็ตามในวันข้างหน้าคุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่นคุณจะมีครอบครัวที่มีความสุข คุณจะได้อยู่กับพ่อแม่ลูกหลานน่ะอย่างมีความสุขแน่ๆแหละ มันอาจจะเป็นอนาคตตอนคุณแก่เฒ่าก็ได้ นะบุตรหลานของคุณวันข้างหน้าก็จะกลับมาอยู่กับคุณเป็นครอบครัวกับคุณบางคนรู้สึกว่าโดดเดี่ยวอ้างว้างสู้ชีวิตมาตลอดใช่ไหมคะ แต่องค์เขาแค่จะบอกว่าเนี่ยนะเนี่ยนะเดี๋ยววันข้างหน้านะเธอจะมีครอบครัวเธออาจจะได้แต่งงานหรือว่าถ้าเธอแก่เฒ่าบุตรหลานนะเขาจะกลับมาอยู่กับเธอเธอจะมีครอบครัวที่มีความสุขนะมีความสุขมากๆเลย บอกมาแบบนี้ The Empress โอ้โหเอาแค่นี้พอแล้วบอ <laughs> วันข้างหน้า คุณมีเกณฑ์จะได้เป็นเศรษฐีนีว้าวไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วใช่ปะเอ้ยคุณจะเป็นคนที่โคตรจะมีความสุขอะ บุตรก็ดีครอบครัวก็ดีและคุณอาจจะมีสามีภรรยาที่ดีคุณมีเกณฑ์จะได้อยู่สุขสบายเป็นคุณนายนะคะ มีโภคทรัพย์ที่มั่นคง มีอาจจะมีสวนมีเกษตรมีบุตรหลานมีบริวารมีข้าทาสรับใช้ มีทุกอย่างพร้อมบริบูรณ์นะคุณจะได้อยู่สุขสุขสุขแบบคุณนาย เฮ้ยต่อให้คุณไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยนะแต่ความสุขของคุณก็เทียบได้กับคุณนายนะ บุตรหลานก็มาดูแลครอบครัวก็ดีนะ องค์ของคุณเนี่ย นอกจากเหล่าเทพเทวดาแล้วก็ยังมีบริวารของพระแม่กวนอิมพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีพระแม่สรัสวดีนะพระแม่ทุรคา พระแม่นพเกศ อยู่ค่ะหรือองค์นีออนเหนียวเนี้ยนะเจ้าแม่หนีว่าเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยอยู่กับคุณนะคะเป็นบริวารมากมายที่ดูแลคุณอยู่เวลานี้นะเขาแค่อยากจะบอกคุณว่า ด้วยความดีงามด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนขยันนะเป็นคนกตัญญูนะคะ วันข้างหน้าคุณจะเป็นคนที่ มีความสุขพร้อมพร้อมนะคะบางคนเนี่ยวันข้างหน้าอาจจะมียศศักดิ์ มียศถามีบรรดาศักดิ์สูงเป็นถึงระดับคุณหญิงคุณนายมาดามอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะมีตรงนั้นพร่ำพร้อมนะ จำไว้อย่างหนึ่งนะคะคลิปเป็นคลิป random จะเกิดกับใครก็ได้ที่เข้ามาฟังคลิปนี้อาจจะเกิดกับทุกคนก็ได้หรือเกิดเพียงบางส่วนก็ได้นะคะแต่เราก็ภาวนาว่าคลิปนี้ให้กับทุกๆคนที่มาฟังนะคะ The Hangman หนึ่งถ้วยความอึดอัด ความอึดอัดของคุณเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงนะคะสิ่งที่เคยทำให้คุณรู้สึกว่า ติดแงกอึดอัดหนี้สินอะไรบางอย่างที่มันเหมือนทำให้คุณ ติดแงกอยู่น่ะมันจะที่สุดแล้วมันจะถูกแก้ไขได้ทั้งหมดนะชีวิตคุณจะได้รับการเติมเต็มในเรื่องของความรู้สึก ถ้าวันนี้อย่างที่บอกว่าคุณรู้สึกขาดความรักหรือชีวิตรู้สึกว่าขาดในเรื่องของความรู้สึกไปอ่ะ คนบางคนเนี่ยมีพร้อมทุกอย่างแต่ก็ยังเป็นผู้ที่โดดเดี่ยวอ้างว้างเดียวดายเพราะยังไม่เคยเจอความสุขที่แท้จริงถูกไหมคะ บางครั้งเนี่ยองค์เขาอยากจะบอกว่าเฮ้ยความสุขที่แท้จริงอ่ะมันอยู่ที่ตัวของเราเองนะ ถ้าเรารู้สึกพอใจในสิ่งที่ตัวเรามีอ่ะ เราไม่ไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นอ่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่สภาวะไหนคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุข แต่ถ้าคุณมีพร้อมทุกอย่างแล้วคุณยังรู้สึกไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น หรือยังรู้สึกอิจฉาอยากมีอยากได้ ให้มากกว่านั้นไม่ว่าคุณจะร่ำรวยปานใดคุณก็จะยังรู้สึกเป็นทุกข์ ดังนั้นความสุขความพอใจอย่างหนึ่งเขาบอกว่ามันอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยนะคะตัวคุณเป็นผู้กำหนดเองถ้าคุณรู้สึกพอแล้วพอใจในสิ่งที่มี ไม่ว่าสภาวะไหนคุณก็มีความสุข แต่วันข้างหน้าเขาบอกว่าคุณน่ะจะได้ค้นพบความสุขทางใจคุณจะได้พบรักแท้ ถ้าใครที่ปรารถนาหารักแท้นะรักที่แบบ ไม่ได้มาแบบ มาทำให้ ทุกข์ระทมขมขื่นรักที่ไม่ได้มาแบบทำให้คุณแบบมีแต่ปัญหานะคะ รักแบบนั้นมันอาจจะไม่มีกับคุณมันอาจจะเป็นกรรมเก่าแล้วคุณจะจบวิบากกรรมตรงนั้นนะคุณจะได้พบรักแท้พบความสุขความอุดมสมบูรณ์ในใจนะคะพบคนที่เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มหัวใจคุณได้นะในวันข้างหน้าคุณจะไม่ได้โดดเดี่ยวอ้างว้างอะแม่หมอมองว่าคุณกลัวกลัวนะกลัวความโดดเดี่ยว กลัวว่า ถ้าไม่มีผู้ดูแลฉันอยู่คนเดียวจะอยู่ได้ไหมบุตรหลานวันข้างหน้าฉันจะดูแลฉันไหมดูคุณจะหวั่นใจตรงนี้เนาะแต่เขาบอกคุณไม่ต้องหวั่นใจวันข้างหน้าคุณมีความสุขพร้อมเลยค่ะ มันไม่ได้โดดเดี่ยวขนาดนั้นปัญหาเขาบอกว่าปัญหา ที่คุณยังติดแงกอยู่ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาเรื่องคู่ครองปัญหาเรื่องครอบครัวหรือแม้แต่ปัญหาเรื่องของการเงิน ที่มันทำให้หรือว่าหนี้สินก็แล้วแต่นะที่ทำให้คุณเป็นเหมือนเป็นนก ติดแล้วติดอยู่ในกรงเนี่ย ที่สุดแล้วมันจะได้รับการ เรียกว่าการแก้ไขนะคะแก้ไขคุณจะหลุดพ้นจากปัญหาตรงนี้ได้แต่ส่วนหนึ่งเขาบอกว่าปัญหาบางอย่างเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้จิตของคุณนะทำจิตให้นิ่งๆแล้วค่อยๆคิดในการแก้ไขปัญหาด้วยตัวคุณเองนะซึ่งในที่สุดคุณจะคิดหาหนทางในการแก้ไขปัญหาที่เป็นอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง นะคะ ยังไงต่อเอ่ย เหมือนเขามองว่าคุณมีปัญหานะแต่คุณปรึกษาใครไม่ได้ องค์เขาก็บอกว่าคุณลองทำจิตให้นิ่งๆสิ ค่อยๆคิดเอาปัญหาไว้ข้างหน้านะคะแล้วค่อยๆคิดค่อยๆมองปัญหาทีละอย่างที่สุดแล้วคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาที่ติดแงกอยู่ในเวลานี้ได้ นะคะ ในเรื่องของสุขภาพบางคนสุขภาพไม่ค่อยดีไหม The Hangman อ่ะ อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน ในร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานต่อมไทรอยด์เป็นพิษ โรคมะเร็งหรืออะไรก็แล้วแต่สุขภาพของคุณจะค่อยๆดีขึ้นได้นะหนึ่งถ้วยวันข้างหน้าคุณจะมีสุขภาพที่ดีอะค่ะ นั่นหมายความว่าจะมีการอาจจะได้เจอสมุนไพรหรือหมอเก่งๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่จะ มาดูแลสุขภาพของคุณเนี่ยให้มันดีขึ้นได้นะ เนี่ยเห็นไหมองค์คุณเขาคุยเรื่องของคุณบางองค์เขาก็คุยว่าบางทีนะคุณอาจจะเป็นคนที่มีความสุขทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วอะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าไม่เข้าใจตัวเองอะ ว่ามันยังขาดอะไรไปเป็นไหมคะ คือเขามองว่าคุณก็ดีพร้อมทุกอย่างแต่คุณชอบหาเรื่องให้ตัวเองเป็นทุกข์ แล้วคุณยังรู้สึกว่ายังไม่พอใจอะยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อ่ะฉันยังขาดอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงอ่ะคุณยังค้นพบไม่เจอตรงนั้น เขามองว่าอย่างนี้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะบอกเทพเหล่าเทพเทวดาเขาก็จะบอกคุณว่าเฮ้ยทำจิตให้นิ่งๆนั่งทำสมาธิบ้างแล้วเดี๋ยวคุณจะค้นพบ อะไรที่มันอยู่ในใจที่มันยังรู้สึกว่าคุณยังหาไม่เจอน่ะแล้วคุณจะคลิกคุณจะเจอมันเองแหละค่ะ แล้วคุณก็จะได้รับความสุขที่เติมเต็มอย่างแท้จริงนะ7เหรียญ7เหรียญ6ไม้เท้า โอ้6ดาบเห็นไหมเขาบอกว่าปัญหาบางอย่างเนี่ย มันไม่ได้แก้ไขได้ด้วยเวลานี้เขาอาจจะอยากบอกคุณว่า เฮ้ยปัญหาบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาการเวลาเนี่ยจะทำให้ปัญหามันค่อยๆคลี่คลายเองบางปัญหานะถ้าเราแก้มันไม่ได้ในวันนี้ก็อย่าเพิ่งไปแก้มันก็ปล่อยมันค่ะ ช่างมันอ่ะช่างมันนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวการเวลาปัญหามันจะคลี่คลายเองหรือการเวลา เราอาจจะเจอหนทางหรือวิธีที่จะแก้ปัญหาได้เองนะคะ เขาบอกอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงแต่ที่สุดแล้วอ่ะคุณก็จะแก้ปัญหาได้บวกกับ องค์เขาก็อาจจะอยากจะบอกคุณว่าเอ้ยวันข้างหน้านะคุณอาจจะต้องโยกย้ายถิ่นฐานนะไปต่างถิ่นแดนไกลนะคะอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดิมก็ได้ The Sun เนี่ย คุณอาจจะได้โยกย้ายไปอยู่ที่ที่อื่นที่ไม่ใช่อยู่ตรงเนี้ย แล้วนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณหลุดพ้นจากพันธนาการและความอึดอัดที่เป็นอยู่ตอนนี้ได้แต่ในบั้นปลายชีวิตของคุณนะคุณจะพบเจอกับเนี่ยโอ้ย The Empress กับ The Sun ความเจริญรุ่งเรือง ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านชื่อเสียงเกียรติยศฐานะ ตำแหน่งหน้าที่การงาน บุตรหลานความสุขทุกอย่างคุณจะมีพร้อมนะคะคุณจะมีพร้อม ดังนั้นเนี่ย เขาบอกว่าวันนี้ถ้าคุณมีปัญหาอะไรคุณไม่ต้องไปเก๊กซิมอ่ะเขาเห็นคุณเก๊กซิมอยู่ไงเห็นคุณนั่งเครียดนั่งอึมครึมอ่ะ ดูคุณไม่มีความสุขอ่ะมันมีแต่ปมความทุกข์อะไรไม่รู้อยู่ในใจเขาเรียกว่าทุกข์ระทมขมขื่นในใจที่มันบอกใครไม่ได้ แต่เขาแค่อยากจะปลอบใจคุณนะคะอยากจะบอกว่าเฮ้ยแต่บางปัญหาเนี่ย มันยังคิดมันยังแก้ไม่ได้ก็วางเอาไว้ก่อนไม่ใช่ว่าทุกปัญหา10ปัญหาพร้อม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 อย่างเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขพร้อมกันทีเดียวได้ไง บางทีปัญหาเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะมีมารยาทรู้จักบัตรคิวในการเรียงคิวเข้ามาหาคุณเนาะปัญหาบางทีมันก็รุมเร้าเหมือนกับคลื่นสึนามิหรือคลื่นทะเลที่มันถาโถมเข้ามารอบทิศแต่ถ้าคุณอารมณ์แปรปรวนไปกับคลื่นทะเลเนี่ย คุณก็จะแก้ไขอะไรไม่ได้ดีไม่ดีคุณจะโดนน้ำทะเลซัดไปคุณก็ทำตัวเหมือนก้อนหินนะคะทำตัวให้มันนิ่งๆแล้วก็รอคอยจังหวะและเวลา ให้คลื่นมันสงบแล้วคุณก็อพยพคุณค่อยแก้ไขนะคะคุณก็จะแก้ไขได้ แต่อย่างที่บอกแล้วแม่หมอ พูดตามหน้าไพ่นะอันนี้ต้องบอกว่าพูดตามหน้าไพ่นะถ้ามันตรงกับคุณคุณก็ลองพิจารณาตามนี้นะคะเนี่ยองค์เขาบอกว่าคุณมีเกณฑ์วันข้างหน้าจะต้องโยกย้ายถิ่นฐาน ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเอาง่ายๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทพเทวดาเขาจะพาคุณไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าวันข้างหน้าเนี่ยภัยพิบัติหลายๆอย่างมันจะถาโถมเข้ามาเนี่ยแล้วคุณก็อาจจะกังวลมากวันนี้ฉันอยู่ตรงเนี้ยแล้วฉันจะปลอดภัยไหมอะลูกหลานฉันจะปลอดภัยไหมฉันจะอะไรยังไงเนี่ยคุณคิดร้อยแปดพันอย่างอยู่ข้างใน <laughs> นะเหล่าเทพเทวดาเขาจะบอกเอ้ยไม่ต้องไปเครียดขนาดนั้นอยู่นิ่งๆสักหน่อยนึงเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยองค์เขาก็จะส่งคนส่งอะไรมาชี้นำแนวทางพาคุณไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเองแหละค่ะ คุณก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลเยอะ ขอแค่คุณเป็นคนมีศีลเป็นคนจิตใจดีเหล่าเทพเทวดาเนี่ยเขาก็จะนำพามาเองเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณเพราะคุณอาจจะสื่อสารกับเขาไม่ได้เพราะคุณไม่ได้ปฏิบัติถึงเขา แต่เขาอาจจะใช้แบบว่าให้คนคนนี้หรือคู่ครองคนนี้เป็นผู้นำพาหรือเพื่อนคนคนนี้หรือหมอดูก็ได้เป็นผู้ชี้นำแนวทางว่าเฮ้ยลองย้ายไปตรงนี้สิ มันอาจจะปลอดภัยกว่าไหมถ้ายังไม่มีเงินจะโยกย้ายก็ไปซื้อที่เอาไว้ก่อนผ่อนเอาไว้ก่อนก็ได้ไงแต่วันข้างหน้ายังไงคุณจะสุขพร้อมทุกอย่างนะรวมทั้งมียศศักดิ์ มีโภคทรัพย์ที่มั่นคงดังนั้นคุณจะถามว่าคุณรวยไหมก็ The Sun กับ The Empress อะรวยเปล่าล่ะ รวยอ่ะอยู่แบบคนนายอ่ะสุขสบายเลยแหละ เดี๋ยวขอดู พระพิฆเนศ อยากจะบอกอะไรคุณสักหน่อยไหม บางคนเนี่ย มีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วอ่ะแต่ยังค้นพบความสุขทางใจไม่เจอ เพราะว่าจิตใจคุณ มันยัง <coughs> รู้สึกกังวลไง มันยังรู้สึกว้าวุ่นสับสนน่ะ เหล่าเทพเทวดาก็บอกว่าทำจิตให้นิ่งๆนะโยม โยมทำจิตให้นิ่งๆสักพักหนึ่งแล้วโยมก็จะค้นพบจุด เงื่อนหรือปมอะที่มันอยู่ในใจของโยมเองนะคะ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เนาะเพราะเขาเป็นพระเป็นเจ้าเนาะบางทีเทพของคุณเป็นพระเป็นเจ้าเขาก็จะพูดแบบนี้ก็ได้ลูกหลานเอ้ยอะไรเงี้ยทำจิตให้มันนิ่งๆทำสมาธิเยอะๆเดี๋ยวก็จะ เห็นปมปัญหาเอง แล้วลูกก็จะแก้ไขได้เองนะ พระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรกับคุณสักหน่อยไหม พระพิฆเนศองค์ชายองค์หญิงนะเป็นองค์ปฐมพรหม องค์ท่านไม่ได้อวตารลงมาเกิดที่ไหนนะคะองค์ท่านอยู่กับแม่หมอเนาะเพราะองค์ท่านเป็นบุตรของแม่หมอนะถ้าคุณดูประวัติแม่หมอมีรูปถ่ายมีอะไรให้ดูเนาะก็ลองไปดูได้ แต่องค์ท่านน่ะทุกคนบูชาได้หมดนะคะ ขับเคลื่อนเนี่ย driver เห็นปะ คุณจะมีการเคลื่อนย้ายจากจุดเนี้ยไปอยู่อีกจุดหนึ่งบางครั้งน่ะเวลาที่คุณเคลื่อนย้ายหรือเปลี่ยนแปลงอ่ะมันเหมือนกับโชคชะตาคุณถึงเวลาที่จะต้องเคลื่อนย้ายแล้วคุณไม่ยอมเคลื่อนย้าย เขาก็จะบีบอัดคุณอ่ะ บีบอัดคุณเหมือนกับทำให้คุณอึดอัดทำให้คุณเครียดทำให้คุณอยู่ตรงนั้นไม่ได้จนกระทั่งในท้ายที่สุดคุณก็ต้องเคลื่อนย้ายออกไปเนี่ย เขาคงไม่มาบอกคุณนะลูกย้ายได้แล้วไม่แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วอะมันอึดอัด ให้คุณเคลื่อนไปข้างหน้าได้แล้วแล้วมันจะดีกว่าเดิมนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เขาบอกถ้ามันถึงเวลาจะต้องเคลื่อนย้ายจะต้องปรับปรุงตัวเองใหม่ก็ทำเลยนะคะวันนี้นะ ความงดงาม ความศิวิไลมันก็คือ The Sun นั่นแหละค่ะเมื่อคุณได้เคลื่อนย้ายจากตรงนี้ออกไปเนี่ยในที่สุดแล้วเขาจะพาคุณไปในจุดที่ คุณจะค้นพบหนึ่งถ้วยเหมือนกันความสุขที่แท้จริงในชีวิตไม่ว่าสุขนั้นจะเป็นการปลีกวิเวกสุขนั้นจะเป็นการที่คุณจะไปมีครอบครัวใหม่มีสถานที่ที่อยู่และที่เป็นอุดมสมบูรณ์ได้ทั้งหมดนะคะบางคนบอกแล้วไงมีพร้อมทุกอย่างแต่ที่สุดแล้วคุณอาจจะค้นพบว่าคุณต้องการบรรลุทางธรรมคุณต้องการที่จะปลีกวิเวกได้ค่ะคุณก็จะได้ตรงนั้น อย่างน้อยก็ได้บรรลุโสดาบันเลยค่ะตามคลิปเนี้ยนะ โอเคเนาะเอาเป็นว่าเขาแค่จะบอกคุณว่าวันข้างหน้ายังไงชีวิตคุณก็สุขสบายและเจริญรุ่งเรืองและคุณก็จะได้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ ตามนี้เนาะอ่ะก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ